สวัสดีค่ะ พี่ต้นนะคะจาก TKF Used Car นะคะ TKF Used Car ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้ของเราตั้งอยู่ที่กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร แต่ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะคะโหอยู่ไกลจังเลยอะ่ะไม่เป็นไรค่ะ พี่ต้นมีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่ส่งรถถึงที่เลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ ราคารถอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,100 บาท 84 งวดนะคะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 เป็นรถประหยัดน้ำมันประมาณ 20 กิโลลิตรนะคะ หาที่จอดได้ง่าย ๆ เลยสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะคะ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถ city car ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันกับที่จอดรถเนี่ยตอบโจทย์เรามาก ๆ เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักพี่ต้นมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0948883859 หรือ ID Line 0988982896 ไม่เท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ทำงานประจำติดแบ็คลิสต์หรือมีล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้ทักพี่ต้นมา พี่ต้นยินดีให้คำปรึกษา จะซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันพี่ต้นยินดีให้คำแนะนำนะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ